สวัสดีค่ะ วันนี้กับข้าวมื้อเย็นของเราเราจะมาทำหอยลายผัดพริกเผานะคะ วัตถุดิบและส่วนผสมของเราก็จะมีหอยลายนะคะ อันนี้หอยลายสดๆนะคะ เวลาเลือกหอยลายให้เลือกตัวที่สดๆและอ้าแบบนี้นะคะ เวลาทำความสะอาดก็ให้แช่น้ำแล้วก็โขลกพริกใส่ทิ้งไว้นะคะ เขาจะสลัดขี้โคลนออกมานะคะ อันนี้คือเคล็ดลับของเรานะคะ แล้วก็จะมีใบโหระพานะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะ อันนี้เราตวงไว้แล้วนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสปรุงรสนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็พริกเผานะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผงชูรสนะคะ ปลายช้อนเล็กน้อยนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ แล้วก็พริกกับกระเทียม อันนี้โขลกพอแหลกนะคะ แล้วก็มีนมสดนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะ น้ำมันพืชนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลานี้ถ้าเราชิมดูแล้วถ้าเค็มก็ไม่ต้องใส่นะคะ มาถึงขั้นตอนการทำนะคะ ถ้ากระทะร้อนแล้วใส่น้ำมันนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมนะคะ แล้วก็ใส่หอยลายนะคะ หอยลายของเราวันนี้หนึ่งกิโลครึ่ง เร่งไฟแรงนะคะ ใช้ไฟแรงนะคะ ผัดให้หอยอ้าก่อนนะคะ ปรุงรสนะคะ ใส่น้ำพริกเผานะคะ ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ซอสหอยนางรมนะคะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่รสดีนะคะ ใส่ผงชูรสนะคะ แล้วก็คนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่นมนะคะ นมนี้เราใช้นมคาร์เนชั่น ก็ใส่ใบโหระพานะคะ ก็ปิดไฟนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะชิมนะ อืม อร่อยมากค่ะ เค็มแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดหอยลายของเรานะคะ นี่นะคะ แล้วเราก็ตักใส่จานนะคะ นี่นะคะ ผัดหอยลายของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ